โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ อีกกับ Non Nori เองฮะ วันนี้เราก็อยู่เกม เซเว่นไนท์ นั่นเอง อุ๊ย อะไรเนี่ย โอ้ย อ่า เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยนะคะ เย่ ในที่สุดเราก็ได้เล่นแล้วเนาะ ดีใจมาก ตบมือ ได้ยินไหมเนี่ย <laughs> อาจจะไม่ได้ยินเสียงเกมนะคะ เพราะผมใส่หูฟังอยู่เนาะ โอเค ก็ตั้งชื่อเลย Non Nori โอเค สร้าง เปิดฉาก วันที่ดวงอาทิตย์ได้ไม่ขึ้น พระเจ้าแห่งการทำลายนั้น หลังจากแกแบ่งพื้นที่ของโลกออกเป็น สิบสอง ส่วนแล้ว การเลือกมนุษย์มา สิบสอง คนและแบ่งให้ปกครองพื้นที่นั้น หนึ่งในนั้นคือ ทวีปอาเด มีมนุษย์เจ็ดคนที่ได้รับการคัดเลือก แต่ว่าพลังที่ได้รับเลือกนั้นแข็งแกร่งเกินไป และคุกคามซึ่งกันและกัน ในที่สุดก็เริ่มทำสงครามครั้งใหญ่ขึ้น
Life is a on the world.
โอเค ผมจะไม่อ่านแล้วนะ มันเสียงมันตีกันอะ
And build her own dynasty. After finding out about his adopted past, Evan, the son of a general, embarks on an adventure to
ทำไมเสียงพากย์มันเป็นภาษาอังกฤษวะ
During his adventure, Evan comes across a tunnel after it was ravaged by the goblins and rescues a kid named Karen from After losing both her parents to the goblin pirates, Karen decides to leave the town to start her own adventure alongside Evan.
จูพี่ โอเค จะเริ่มทูตอเรียลหรือไม่ เริ่มดีกว่า อือฮึ ฉันเล่นไปแล้วค่ะ ใจเย็นๆ อีวาน แบบแบบนี้ก็แก้ปัญหาไม่ได้ พวกเจ้าน่ะ อยากจะฆ่าคารินหรือไง
Be rational.
คิดให้รอบคอบสิ หากคืนชีพแห่งการทำลายออกมา โลกนี้ก็จะจบเหมือนกัน จะสละชีวิตเธอเพื่อโลกเหรอ แบบนี้มันยอมไม่ได้หรอก หมดสติ อีวานตอนนี้แหละ หยุด เจ้าพ่อเป็นบ้าไปแล้ว อ้า แค่แน่ใจหรือว่าหากฆ่าเธอแล้วจะหยุดการคืนชีพได้ นี่ หากปล่อยเอาไว้อย่างนี้ก็มีแต่จะทำให้เทพแห่งการทำลายคืนชีพ มีสติหน่อยสิ นี่เพื่อโลกนะ รอก่อนอีวาน ฉันมาแล้ว เพราะคนที่ทิ้งเพื่อนร่วมทีมจะช่วยโลกได้ยังไง ไปเถอะอีวาน เจ้าสามารถได้ อีวานจะไม่ฟังคำเตือนของพวกเราเหรอ ฉันจะไปช่วยคาริน แม้จะต้องสละชีวิตคนคนหนึ่ง หากสามารถช่วยโลกได้ ก็ต้องทำ นั่นเป็นหน้าที่ของผู้ที่เป็นเซเว่นไนท์ ด้วยเหตุผลนั้น ไม่อาจทำให้ทิ้งเพื่อนร่วมทีมได้ ถ้าอย่างนั้นข้าคงต้องหยุดเจ้า ฮัก ยังแค่ไม่ยอมแพ้ ถ้าอย่างนั้นก็อะไรอะไม่ทัน หนึ่งปีก่อน อีวาน เตรียมตัวเสร็จแล้วใช่ไหม อืม ไปเดี๋ยวนี้แหละ เร็วเข้าสายมากแล้ว ขอโทษสายมากเลยใช่ไหมเนี่ย รีบไปกันเถอะ เอามาถือก็ได้ ในที่สุดการผจญภัยครั้งแรกของพวกเราออกเดินทาง ตอนนี้เริ่มอย่างจริงจังแล้ว ผจญภัย อู้มันมีแบบนี้เลยเหรอเนี่ย ของเกาหลีมันไม่เป็นแบบนี้เนาะมันจะเป็น เออ เป็นแมปแมปให้เลยอะ อีวานคงไม่ลืมเพื่อที่จะช่วยให้การผจญภัยเราหรอกนะ ต่อสู้ชนะแล้ว ปูกิ ทำไมไม่ชื่อเห็ดป่าวะ <laughs> ฮู้เกือบจะแย่แล้วเชียวโชคดีจริงๆนะคาริน อีวานน่าจะแข็งแกร่งมากกว่านี้หน่อย มานี่สิ นี่เป็นอัศวินที่ได้รับจากการผจญภัยเมื่อสักครู่ ด้วยอัศวินตัวนี้จะทำให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้น อืม ขอบใจนะคาริน ดูเหมือนจะแข็งแกร่งขึ้นแล้วล่ะ ไม่เป็นไรหรอก อืม อ๋อ ลืมเรื่องอาวุธไปเลย ไปเอาอาวุธกันเถอะ อีวาน อายุอาวุธอยู่นั้นไง รีบใช้ดูสิ อืม อาวุธนี่ดีจะจริง คาริน ขอบใจนะ ออกไปผจญภัยกันใหม่ไหม อีวาน เห็นหน้าต่างนั้นไหม หากรับคะแนนคำแนะนำที่อยู่ทางหน้าต่าง จะช่วยให้การเติบโตได้ หนูอยากได้ สัปดาห์ที่สอง สุ่มอัศวินห้าดาว อุ๊ยดีอะ กล่องนำโชคของเมย์ สามารถแลกอัศ โทรผู้ไล่ล่าโตโต้ คืออะไรวะ เดี๋ยวนะ ร้านค้า อ๋อ อันนี้ยังงงๆอยู่นะเพิ่งเล่น สามารถไปโหลดเล่นได้นะ Quest L อ้าว เกมหลุด นั่นไง เอาใหม่ เอาใหม่ รู้สึกเหมือนตัวเกมจะทำมายังไม่ค่อยสมบูรณ์นะเนี่ย เกมหลุดเนี่ย หรือว่าสมบูรณ์แล้วโทรศัพท์อากาศคืออะไร อ่า ถ้าล็อกอินก็จะจะได้ costume แห่งสยามประเทศไทย ชุดใครบ้างไม่รู้นะ สนิปเปอร์ อะ อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดคลิปก่อน